สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พี่กุญแจจากบริษัท Demo Power นะคะ พี่กุญแจได้รับคำถามจากน้องๆมาเยอะมากๆเลยค่ะว่า พี่คะหนูอยากจะมาสัมภาษณ์งาน หนูต้องเตรียมตัวยังไง มาแคสยังไงให้หนูได้งาน วันนี้นะคะ พี่กุญแจก็เลยมี ห้า เคล็ดลับนะคะง่ายๆ มาฝากน้องๆค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะ first impression first impression หรือว่าความประทับใจในครั้งแรกที่เราพบกันนะคะ เคยมีบทความนะคะ เขียนเอาไว้ว่าความประทับใจในครั้งแรกที่เราพบกัน ตัดสินกันใน หก วินาทีแรกนะคะ แล้วน้องๆจะทำยังไงให้คณะกรรมการหรือว่าลูกค้า หรือว่าคนที่เขามาสัมภาษณ์งานของน้องๆ มาแคสงานน้องๆเนี่ยประทับใจในตัวน้องๆ เรามาดูกันค่ะเรื่องแรกที่สื่อความเป็นตัวเรานะคะ ก็คือการแต่งกายค่ะ เพียงแค่น้องๆเนี่ยดูแลลักษณะเสื้อผ้าของเรานะคะ ให้ไม่ยับไม่หมองนะคะ ก็ดูดีได้แล้วค่ะ ลำดับต่อมานะคะ การแต่งหน้าทำผมนะคะ ก็ควรจะใส่ใจ เราควรจะทำผมให้ดูเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แต่งหน้าให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ที่เราจะไปแคสงาน ยกตัวอย่างนะคะน้องๆ อย่างเช่น ถ้าน้องๆเนี่ยไปแคสงานที่เป็นสกินแคร์ หรือว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอะค่ะ น้องๆก็ควรจะมัดผมนะคะ รวบไปด้านหลัง แต่งหน้าอ่อนๆนะคะ เพื่อให้เห็นผิวของน้องๆที่ดูสุขภาพดีค่ะเคล็ดลับข้อที่สองนะคะ มีบุคลิกภาพดีนะคะ แค่น้องๆเนี่ยยิ้มไปพูดไปนะคะ แล้วก็ใช้สายตาที่เป็นมิตรนะคะ มีการสบตาผู้พูด แล้วก็ไม่กรอกตาไปมานะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยดูมีบุคลิกภาพที่ดีได้แล้วค่ะน้องๆจะต้องพูดและมีท่าทางประกอบการพูดนะคะ เช่นการใช้มือประกอบนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเสียงสูงต่ำที่สบายๆเหมือนกับเราพูดคุยกันตามปกติเลยค่ะ เท่านี้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นมาแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ ระวังการพูดที่ดูเหมือนเราท่องมานะคะ เคล็ดลับที่สามค่ะ ทำการบ้านมาดี เคล็ดลับข้อนี้นะคะ การเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนมาสัมภาษณ์ เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ น้องๆจะต้องลองนะคะ คิดดูว่าน้องๆจะแนะนำตัวเองยังไง บอกเล่าถึงประสบการณ์ งานอดิเรกที่ทำ รวมถึงนะคะ ใส่แนวคิดที่เป็นบวกหรือว่า positive attitude เข้าไปเวลาสัมภาษณ์งานด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้น้องๆลองพูดคุยกับเพื่อนๆ หรือว่าเทสหน้ากระจกบ่อยๆนะคะ แล้วให้เพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์มาก็ได้นะคะว่าน้ำเสียง ท่าทาง การใช้สายตา แล้วก็จังหวะการพูดของเราเป็นยังไงค่ะ เราก็มาถึงเคล็ดลับข้อที่สี่แล้วนะคะ ข้อนี้เนี่ยพี่อยากจะบอกเลยว่าเวลาเป็นเรื่องซีเรียสค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลย น้องๆบางคนเนี่ยไม่ศึกษาเส้นทางก่อนที่จะมาสัมภาษณ์ แล้วก็ไม่ได้เผื่อเวลาค่ะ ทำให้มาสาย พี่อยากจะบอกว่าเราควรที่จะมาถึงที่สัมภาษณ์เนี่ยก่อนเวลาสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ เพื่อที่ตัวเราเนี่ยจะได้มีเวลาเตรียมพร้อม เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำธุระส่วนตัว มีเวลาเติมปากนะคะ แล้วก็ไม่ฉุกละหุกด้วย พี่อยากจะบอกว่าถ้าน้องๆมีวินัยดี อะไรๆก็ happy ค่ะ เคล็ดลับข้อสุดท้ายนะคะน้องๆ ยิ้มสู้เข้าไว้นะคะ มั่นใจในตัวเอง มีสัมมาคารวะนะคะ แล้วก็การวางตัวที่ดีค่ะ มีจังหวะการพูดนะคะที่ไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไป แล้วก็อย่าลืมใส่ความสดใสในน้ำเสียงด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมนำเอา ห้า เคล็ดลับเหล่านี้เนี่ยไปลองฝึกฝนดูกันจนคล่องนะคะน้องๆ แล้วคลิปต่อไปพี่กุญแจจะมีอะไรมาฝากอีก เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย